แพทขอโทษนะแพทไปเยี่ยมเบนซ์บ้างไหม
ไป
ไปทุกวันไหม
เออเขามีกำหนดเวลา
เขามีกำหนด
อ่า
ใช่
อาทิตย์หนึ่งเขาให้เยี่ยมได้กี่วัน
ตอนนี้เยี่ยมได้สามวัน
โอ้ยแป๊บเดียวนะสามวัน
อาทิตย์หนึ่งเยี่ยมได้สามวันแล้วพาลูกมาเนี่ยฮะ
เขาไม่อยากเห็นลูก
หมายถึงตัวเบนซ์เองไม่อยากเห็น
ใช
โอ้ย
ลูกเพราะอะไรฮะ
่ คือพี่หนุ่มเขาเลี้ยงของเขามาสามเดือนใช่ปะเขาก็เห็นพัฒนาการเขาก็เห็นว่าลูกเขาอ่ะ
อืม
ลูกอะเนาะ
เออ เออเขาเลี้ยงมาเขาแบบเอานอนเข้าอกชงนมให้ลูกตัดเล็บให้ลูกอยู่มาวันหนึ่งเขาวันที่เขาไปอ่ะวันที่เขาไปศาลอ่ะเขาเข้าใจว่าเดี๋ยวเขาก็ได้กลับบ้าน
อืม อืมอืม
อืม
อืม
ไม่ได้เตรียมตัวไปเลย
เขาก็ยัง เขายังไม่ได้ลาลูกยังไม่ได้กอดลูกเลย
ก็คือวันนั้นใช่ไหมที่เป็นข่าวอืม
ใช่ก็คือเขาก็ไปแล้วเขาก็เพิ่งรู้ว่าอ้าวเขาไม่ได้กลับบ้าน
ไม่ได้กลับอืม
วันที่แพทไปเยี่ยมเขายังพูดเลยว่าเออเขายังไม่ได้กอดลูกเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเออเข้าใจแล้วก็ถามเขาว่าเฮ้ยเนี่ย เอาอยากเห็นลูกไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราเอาลูกไปคือแพทต้องบอกว่าเขาแพทก็บอกเขาตรงๆว่าตอนนี้ลูกอ่ะก็จำเริ่มจำ
ลูกมาไหม
อืม
หน้าคนแล้ว คุณจะไม่เจอลูกเลยมันไม่ได้นะอะไรเงี้ยแต่เขาก็ยังยืนยันว่า
เขายังไม่อยากเจอ
ยังไม่อยากเจอเขารับไม่ได้ที่แบบ
มันมีอะไรกั้น
เขา
คือเห็นแล้วเขารู้สึกเขาอยากจะออกมา
ระหว่างอยากกอด
ใช
กอด
อยา
คือ
่
กหอม
ออก เอาเอามามาออกมาก่อนมาอุ้มไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เพราะมีอะไรกัน
อืมอืม
ซึ่งเขาแพทก็เลยโอเคแพทเข้าใจเขาว่า
อืม
คือคนเขาก็คงคิดถึงอ่ะถ้าวันหนึ่งพี่หนุ่มไม่ได้เจอมาอยู่อย่างเงี้ยแล้วเกิดวันหนึ่งแบบ
อืม
อืม
ถ้าได้เห็นแค่นั้นเออใช่ป่ะพี่หนุ่ม
เข้าใจพี่เข้าใจ คือพี่ก็คงไม่อยากนะเพราะพี่เห็นพี่ก็มันยิ่งใจเสียอยากจะออกมาก่อดอยากจะอะไรแล้วมันไม่ได้ไง
ใช คือก่อนหน้าเนี้เขาหนักกว่านี้อีกคือเขาไม่ไม่อยากเห็นกระทั่งลูกของลูกคือเขาแค่เขาแค่รู้สึกว่ามีคนพูดถึงลูกหรือบางทีอ่ะคนพูดถึงเขาก็รับไม่ได้ละ
อืม
อืม
แล้วเขาก็ตอน
อืม
อืม
แรกเขาก็จะแบบว่าส่งจดหมายเป็นรูปเข้าไปเขาก็ไม่
อืมอืม
อืม
เอา
อืม
แต่ตอนนี้พัฒนาการเขาคือเขาให้เราพกไปแบบว่าให้ถือให้เขาดูเฉยๆเขาแค่
เห็นรูปได้แล้ว
อืมพัฒนาการของพ่อ
เออ ใช่
โถ
คือตอนแรกเขาไม่เอาอะไรเลยพี่โอแต่ตอนนี้เขาบอกว่าให้เราอะถือกระดาษเข้าไปแต่ว่าไม่ต้องส่งเข้าไปให้เขานะเขาไม่อยาก
เออ ให้
อืม
เก็บ
แค่
ถือ
เขาแค่อยากเอออยาก
ชูให้เห็น
อยากเห็นว่าเป็นไง
เห็นอยากเห็น